เออ เรียบร้อยโอ้โห ไม่เห็นด้วยมาเออ มีตัว เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง มีตัววิ่งมานะ ขอพันยาแป๊บหนึ่ง ไป สวย สวัสดีฮาฟูวันนี้ผมจะมาลงแรง สี่ วี สี่ นะครับผมจะตึงแค่ไหนไปดู let's go ลุยเพื่อนลุย ลุยเลยเกมแรก เกมแรกขอหนึ่งศูนย์ ขอหนึ่งศูนย์ละกัน ไหนมันไปไหนละ อ้าว แล้วเพื่อนโดน
First blood.
สวยดิ ยืนยิงแบบนี้เจอดาบซามูไรของพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะน้อง อุ้ย สามสองว่ะ จะไหวหรือเปล่าวะ โอ้โห โดนหัว โอ้โห โดนดุมว่ะ
Double kill.
โอ้โหปืนสองกระบอกหันมาทางนี้ ยังไงเบอร์สองกระโดด เรียบร้อยโดนดาบซามูไรฟันไปตีเขาเขาไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเกมนี้แหละ จะตีเสมอให้ดูอ้าว มีตัวอยู่ด้านบน ก็มาดิ โดน สเต็ปเดอะแฟต เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เก็บไปหนึ่งฮาสามไปอุ้ย อยู่ด้านบนนะ ไม่ใช่ด้านบนอยู่ตรงกลาง เอ็ม โฟร์ ยิงได้หรือเปล่าวะ ทุกคนดูดิ อุ้ย เชี่ยโดนหัว เกิน ไปซ้ำเลยไปซ้ำเลย เหลือตัวเดียวละ ตอนนี้เหลือตัวเดียว อยู่ไหนอะ ด้านไหนอะเอ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โหย สวย ปืนพกคู่แม่งตึงว่ะนำเลยเกมนี้ สองหนึ่งเลย เดี๋ยวผมแบกเอง ได้ เอ็ม พี ไฟว์ มาละ ปาดักไว้ก่อน เผื่อมีตัวมา ไม่มีว่ะ สวย เออ โดนมาทางนี้ เอ้า อยู่ไหนวะ เอ้า สวย โดนหัวไปหนึ่งเมตร เรียบร้อยอุ้ย ใจเย็นโอ้โห ก็มาดิ โอ้โห เรียบร้อยตอนนี้เหลือสองหนึ่ง เพื่อนเก็บสองหน่อยเพื่อนเก็บสองโอ้โหเรียบร้อยไปเพื่อนไป ขอกู้สักหน่อย ขอกู้สถานการณ์ให้ทีมหน่อย มีตัว โดน พวกคู่นี่โคตรแรงเลยนะเอาจริงอ่ะ โอ้โหแล้วถือซองยาวซะด้วยเฮ้ย อ้าว สวย เรียบร้อยโอ้โหเก็บไปสองไว้ชิวๆ let's go let's go ปาดักไว้เฮ้ย เฮ้ยสวยเพื่อน แม่งยิงหัวโคตรโหด ยังไง โดนเฮ้ย โอ้เพื่อน เหลือตัวเดียวขอเก็บได้ปะ โอ้โห ด้านบนด้านบนด้านบน ได้ผมหรือเปล่าอย่าโดนลัดนะ เรียบร้อยสองเม็ดจัดไปหนึ่งตัวเกมนี้คือจบไม่มีเกมต่อไปนะเพื่อน โอเค เกมนี้คือจบ ต้องชนะ สี่สอง อย่างเดียว แต่ไม่มีใครขึ้นมาทางนี้เลยนะ โอ้โห โอ้โหเหลือสอง ตั้งไอวอลปิดไว้ เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห เนี่ยแล้วอัดตัวแทบตายอ่ะไม่ตาย ด้านบนด้านบนตัวนึง ยังไงยังไงโอ้โห เก็บตัวเดียวน้อยเกินและ เอ็ม วี พี ว่ะสิบคิวเลยเหรอผมว่าผมยิงไปไม่เยอะนะไปดูเกมต่อไป Let's go เกมนี้ผมขอพาตัวฮิวมานะ ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วปล่อยเปิดโดนไปเลย อ้าวเจอ โอ้โหแม่งเยอะกว่าสามตัว แล้ว โอ้โห โอ้โหไม่ได้สักกระตัว เหลือสามสวย เหลือสอง เรียบร้อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อ้าว เก็บไปสองว่ะเกมนี้ได้ เอ็ม พี ไฟ เร็วซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลย เดี๋ยวพี่ถือ เอ็ม พี ไฟ เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห ไม่เห็นด้วยมาเออ มีตัว เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง มีตัววิ่งมานะ ขอพันยาแป๊บหนึ่ง ไป สวย สวยเก็บสี่เมื่อกี้มันเก็บสี่โคตรตึง โคตรตึง แล้วสองศูนย์ ผมว่ามีสิทธิ์สี่ศูนย์นะเกมนี้อ่ะ ผมว่าตีเขาไม่เท่าไหร่ แน่นอน ขอล้านเปอร์เซ็นต์เลย มีตัวนะ ปาระเบิดไป แล้วโดน โดน
ขอไอซ์
โอ้โหเชี่ย มันหนีวะ กัดไม่ปล่อย
ช่วยด้วย
กัดไม่ปล่อย อุ้ย สวยเก็บสอง ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ขอปัญญาก่อนแป๊บนึง สามหนึ่งว่ะ ผมว่าไม่น่ารอดนะ ผมว่าสามศูนย์ อยู่ไหนอะ สเต็ปกระโดดยิงไปโอ้โหเก็บหมดสี่ศูนย์ โอ้โหไม่โดนว่ะ สี่ศูนย์แน่นอน อยู่แถวนี้เพื่อน สวย อุตส่าห์โอ้โหโคตรแรงอ่ะ เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะ เฮ้ย ด้านหลัง ยังไง โอ้โห ขอหน่อยขอตัวนึง ขอตัวนึงสวย เรียบร้อยเก็บไปสองตัวสี่ศูนย์จบเกม แล้ว เอ็ม วี พี อีกแล้วอ่ะเกมนี้สิบเอ็ดคิวเฮ้ยเชี่ยไปชมเกมต่อไป Let's go ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โหโอ้โหดันมาแล้วนะเฮ้ย แล้วเปิดโดนไปเลยโอ้ย เห็นผมปะ เห็นผมปะ สวยเก็บหนึ่ง ประมาณดิ สวยตายหนึ่ง ไม่ตายนี่หว่าไอ้เหี้ย ปุ๊บ โอ้โห โอ้โหรองตัว โดนไปดิ โดนดาบไปดิ โดนฟันไปดิ โอ้ยเยอะอยู่เต็มเลยว่ะก็มาดิ ก็มาดิ สวยเก็บหนึ่ง เรียบร้อยไปบ้านไป สองศูนย์ต้องเป็นของเราว่ะ อย่าปล่อยมันเหลือสักตัว อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว โอเค เออปล่อยโดนมาว่ะ
Skill cooldown อยู่
โดนผมแน่เลยว่ะ เดี๋ยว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  มา ปล่อยด้วยดิ แบบนี้ต้องปล่อยด้วยโอ้ยติดติด อุ๊ย อ๋ออยู่ด้านล่างนี่ว่ะ โดนระเบิดไป เรียบร้อย เอาหนีเหรอ หนีเหรอ อ๋อ ไปไหนละ เฮ้ย ไวเกิน หาไม่เจอว่ะ แล้วผมเห็นเมื่อกี้ตัวหนึ่ง อ๋ออ๋อ ยังไงดี ก็มาดิ ตาย เออมีอีกตัว โอ้โห แล้วไม่ได้ผมเลยว่ะ ขอตัวนึง สวยได้ตัวนึง ไหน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  มีตัวอยู่ ไหนวะ เหลือตัวเดียว สวยจบเร็วเลย ไม่ต้องรอละเพื่อนเอ้ย จบเร็วเลย มาปล่อยโดนไป อ้าวแล้วเจอ แล้วโดนโอ้โหแล้วไปไกลด้วยไอ้เหี้ย ไปโคตรไกลอ่ะ เจอตัวละเจอเป้าหมายละ เจอเป้าหมายละไหนวะ ไหนวะเฮ้ย ไหนอะ โอ้โหหาย เฮ้ย ด้านบนเหรอ ไม่ดิ โอ้โหไม่ตาย โอ้โห สวย เก็บหนึ่งนะ เหลืออีกเหรอเจอเจอเจอ โอ้โหสี่ศูนย์เพื่อน ผมคิวไปห้าตัว ตัวตึงใช้ได้อยู่ โอ้โห โอ้โหแล้วสโล ไหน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 ระวังด้วยเด้อ อยู่ไหนวะ เฮ้ย สวยเก็บหนึ่ง โหเจอกับบอทหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เจอกับบอทหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจอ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  โหได้ลงผิดที่ด้วย เจอเหลือตัวเดียว มันจะไปไหนรอดถามจริง เออโอ้โห จบไวเกิน แล้วฮีโร่อีกสองดาวเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปละบ๊ายบายเจอกัน
Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.